안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้น
안 녕 하세 요 อันนี้อันนั้น
คราวนี้ก็มากับ K-pop Song ค่ะ เป็นเพลงใครอะไรไงพูดสิ
เพลงใครอะไรไง
เพลงใครไง
เพลงใครนั่นเอง
ใครล่ะ อย่าเล่น
เพลงใครนะคะเป็นเพลงชื่อว่า
อืม
Peaches
อ่ะ Peaches
Peach ลูก Peach
นั่นแหละอืม
อืม
อืม
โรเจ้ปะเนี่ย
Pretty girl you like peaches
อ๋อไม่ใช่
โอ้โหฉาก
소프트하게 감싸 입안 가득 번진 sweetness.
เอ้ย Peach จังเลย
Feels good to be the bad guy.
เฮ้ยทำไมเธอหล่อจังเลย
이 미 삼켜버린 주스 그 순간 깨 져버린 룰
ฉากดีมาก
แต่ลูกพีชคือปลอมมากเลยอะ
조용 히 주고 받는 비밀 아무도 믿지 못할 꿈. 난 너의 나쁜 합 의
อุ้ยชอบ เซตนี้มาก
독 빠지는 호흡이 날 미소 짓게 만들어 널 더 끌어 안게 해.
เป็นชุดฮันบกที่ทันสมัย
เออ
Pretty girl you like peaches
Peaches
소프트하게 감 싸
อุ้ยดูรองเท้าดี
입안 가득 번 진 sweetness.
แล้วหัวแหลมขึ้นมาอย่างเงี้ย
เป็นชุดร่วมสมัย
Feels good to be the bad guy.
อืม
둘이 헤매는 feeling
เออเอาสิเออ
너무 달콤한 기분.
อืมเอฟเฟกต์นี้โอ้ my god
Baby close your eyes
โคชัวอุ้ยชอบ
그 저 느껴봐
เอออะ
서로를 나 눌러 마실 찰나의 순
อืมติดใหญ่
โอ
โอ
간
้ชุด
้ชุดสวยมาก
둘의 환 상은 더 무한
โอ้
ว้าว
해져가 귓가에 속삭여줘 꿈보다 더 달 게 이미 중독 돼버린 너 내 위로 미끄러진
อืม ตาพี่เขาน่ะ
โอ้โห
ชุดสวยมากอะ
너의 부드러운 손길 날 집중하게 만 들어
อ่ะ ให้แบบเต้นเก่งมาก
อืม
오직 너만 보이게. Pretty girl you like peaches
ชุดแต่ละชุด
หมวกแบบว่า
소프트하게
โอ้
โอ้ย
감 싸
โห
ทรงคือแบบว่า
입 안 가득 번진 sweetness.
เอานึกว่าจะเอาอันนี้ออกมา
Feels good to be the bad
อะไรอะ
เอาพีทออกมานึกว่าจะเอาหัวใจออกมา
guy.
อ๋อ
둘이 헤매는 feeling
โอ้
너무 달콤한 기분.
โอ้ยค่ะมาก
Baby close your eyes 그저 느껴봐
อ่า
돌이킬 수 없이 스며들지 깊이 감미로운 kisses 그 안에 영원히 넘쳐버릴 만큼 나를 채워줘. 너를 위한 마음이 계속되도록. 파도치듯 넌 휩쓸어간 날 내일을 떠올리기엔 아쉬우니까 집중해줘 all day. 너 하나면 okay.
벗어날 수 없어 너 Pretty girl you like peaches.
โอ้ภาพสวยมาก
อืม
소프트하게 감싸 나를 감싸는 너 가득 번진 sweet 가 득히 번진 sweetness.
โอ้โห
It's good to be the bad guy. It's good to be the bad guy. 헤매는 feeling 너무 달콤한 기분. Baby close your eyes. 그저 느껴봐. Yeah.
ชอบหลังคาเนี้ยค่ะ นี่ จันดวงใหญ่มาก Peaches
ดีจัง
ภาพสวยมาก
เออจริง
ชุดก็สวยมาก
mood and tone คือแบบว่าสวยมากี
ด
มันเข้าไปหมดเลย มีความมันคือมันนวลแบบ
เออ
มันนวลทั้ง MV เลย
อืม mood and tone เข้ากันไปหมด
อืม
เพลงก็คือแบบ
ก็เรื่อยๆก็คือตามสไตล์ของ KAI เลยเหมือนเพลงที่แล้วอะเนาะ
อืม
เซ็กซี่หน่อยๆช้าๆอะไรเงี้ย
ใครสู้สายตาเขาได้บ้าง
อืม
อีตอนนี้
ใครใครสู้สายตาใครได้บ้าง
อืม อีสานที่อยู่บนอ่างน้ำแล้วแบบส่งสายตามา
อืม ส่งสายตาให้เรา
ไปเลย ไม่ได้
เมนใคร
อ๋อ ใคร
ใครล่ะ
ยังไม่จบ
ตอนแรกคิดว่าโนเจจะมาด้วยเพราะว่าเพลงก่อนหน้านี้โนเจเป็น
อ่า อืม
แดนเซอร์ใครใช่ไหม
อาจจะอยู่ในช่วงอยู่ในรายการ
เออ งานยุ่ง
อืม ก็นั่นแหละชอบที่แบบ mood and tone มันเป็นแบบจะไม่เกาหลีจ๋าขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ทันสมัย
อืม มาขนาดนั้น
อืมเป็นการแบบร่วมสมัยอ่ะ
แต่ costume คือแบบว่าคนสไตลิสต์คือเก่งมากอะเนาะ
จริงชอบชุดเทามากแม่
เออ อ๋อเออเออ
สวยแต่อีชุดที่เห็นเงาอะเงาสีดำที่หมวก
ใช่ชุดเทาอะสวย ที่หมวกใหญ่ๆอะนะ
อลังการมากอยากเห็นชุดนั้นเต็ม
เออ จริง
ๆสรุปคือเป็นซีทูทั้งชุด
แล้วพี่ชอบรองเท้าที่มันแบบเอง
อืม
เองหัวแหลมขึ้นมาอืม
นี่เป็นรองเท้าที่คนสมัยก่อนใส่
แต่ว่ามันก็คงไม่แหลมขึ้นมาปะ
แบบ กับฮันบกแหลมแหลมมันแหลมขึ้นมาอืม
แหลมเหรอ ไม่เพิ่งรู้
ใช่ในวัง
จริงเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
เป็นแบบรองเท้าบูทแล้วก็แหลม ตรงหัวเท้า
เหรอ อ๋อ
อืม
ก็ฝากเนี่ยนะคะ MV ของ KAI นะคะชื่อเพลงว่า Peaches นะคะก็ไปฟังกันได้ไปดู MV ได้เลยนะคะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้ง
แจ้งเตือน
แจ้ง
วันนี้พวกเราก็มาแล้วนะคะบ๊ายบาย